นี่ นี่ไม่อยู่ นี่ไม่อยู่ นี่จะพูดนี่ นี่
น้องนุ่นชอบกินแบบแช่น้ำเหรอคะ
นี่ชอบกินแบบแช่น้ำ
แมว แล้วแต่เนาะ <coughs> น้องนุ่นก็ชอบกินแบบแช่น้ำมันจะนิ่มๆค่ะ <coughs> โอ้นิ่มๆน้องนุ่นก็ชอบนะลูกเนาะ
นี่ชอบ
เก่งค่ะ ชอบกินแบบแช่น้ำอันนี้ของน้องนินกับของน้องโบน้องโบเขาก็ไม่ชอบนะจะไม่ชอบแช่น้ำนะ
เก่งไหม นี่เก่งเหมือนแม่
ชอบแบบกรอบๆอย่างนั้น น้องนุ่นชอบต้องแช่น้ำ น้องนุ่นมีอายุแล้วเหรอน้องนุ่นสวแล้วเหรอลูก
นี่จะบอมี่
เคี้ยวได้คล่องเลยเนาะ
นี่
หนุบหนุบหยับหยับนี่เนาะลูกเนาะ
นิ่ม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 
อร่อยค่ะ
นิ่ม
อ๋อ ลูกแต่ละตัวเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าลูกชอบอะไรอ่ะ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ จับข้าวขายเยอะเลย
นานๆน้องนุ่นจะขายไงคะลูก
นี่ทำไมต้องไม่ขายของยังไม่เข้าใจเหมือน
ลูกกินฟรีอยู่ฟรีมา5
มัน
ปีแล้วนะลูก <laughs> ขายบ้างเถอะลูก
ไม่
น้องขายจนตัวดำหมดแล้วนะ
เอา
หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิคะน้องนุ่น
นี่
นุ่นชอบไหม
นี่ชอบ
ชอบไหม
แต่นี่ไม่ชอบขาย
ชอบไหม ผมไหนจะปี้จับไหมจับไหมรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยจะพี่จับไหมชอบไหม
ทำไมนี่ต้องเต้นตลอด
เต้นเหมือนน้องโบไงลูก
ไม่อยากเต้นนี่มันหัว
มันนุ่มนิ่มนี่ว่ะ
นี่
จ้ะ
นี่เป็นหัวมี่อย่ามาเต้น
มึงเวียนหัวตลอดกูเนี่ยต้องเวียนหัว
ทำไม
ยืย
นี่
ไม่กินให้หมดเหรอคะลูก
ไม่อยาก
ไว้หน่อยนึงเหรอ
อย่าไปกินแบ่งแม่ได้แม่กินไหม
เดี๋ยวค่อย ไม่กินนะลูก
ทำไมเนี่ย
แม่ก็กินอาหารแม่สิ กินอาหารหนูแมว
เอ้าไม่จะไปอาหารอยู่อาหารแมว
อาหารแมว
นี่มีเข้าใจเหมือนได้ยินมัน
<laughs> อ้าวขายได้นะคะน้องนุ่น
โอเคฟรีได้
ค่ะ
1 ซองมี70 กรัมราคา129 บาท
ค่ะ
ช่วงโปรโมชั่นลดเหลือ99 บาทสนใจ
ค่ะ
ดูใต้คอมเมนต์นะ
ค่ะ นานๆแม่แก่กูจะมาขายของเนาะ
นี่ฝนตกใช่ไหม
ฟันปลอมอยู่ไหนแล้วน่ะ
มันบาไม่อยู่
พูดไม่ค่อยชัดเลยน่ะ
มันบาใช่น้ำ
<laughs> ล้างมา3 ปีไม่ล้างสักทีอ่ะ
นี่ นี่ นี่ไม่อยู่ นี่ไม่อยู่ นี่จะพูดนี่ นี่จะพูด มันตีก็ไม่เยอะนี่ อาหารตีก็ไม่เยอะอย่ากินไม่อยู่